จัดชุดใหญ่ครับเซอร์ไพรส์ครอบครัวสำหรับนักแสดงขวัญใจสาววายเบ้นซ์ ณัฐพงศ์ครับที่ล่าสุดหอบเงิน มูลค่ากว่า เจ็ด หลักครับมอบให้กับครอบครัว ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็เผยว่าตั้งใจทำให้อยู่แล้ว แล้วก็มีความสุขมาก ยิ่งได้เห็นน้ำตาแห่งความสุขของพ่อแม่ก็ยิ่งภูมิใจ มีกำลังใจในการทำงานขึ้นเยอะเลยครับ
ก็เป็นเงินที่เราจริงเราตั้งใจมาตั้งแต่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อา
เราก็เก็บเก็บมาให้กับครอบครัวอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยใช้เงินนะครับทำงานออกมาก็เก็บไปให้พ่อกับแม่อย่างเดียวนะครับเพราะว่ามีความฝันว่าเอ้ยอยากหอบเงินก้อนโตไปให้กับท่านได้รู้สึกว่าเอ้ย
อืม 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 อืม
ว้าวหน่อย มีความภูมิใจในตัวเรา
อืม
เพราะว่าทั้งชีวิตเขาดูแลเรามานะครับอาจจะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆที่
อืม อืม
ไม่ได้มากอะไรมากมายนะครับแต่ว่า
อืม
แต่ว่าก็เป็นความสุขที่ผมอยากที่จะมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ
เออ อืม ที่บอกไม่มากนี่หลักไหน
<laughs> ก็
<chuckles>
อืมก็เจ็ดหลักครับเจ็ดหลักเจ็ดหลักเจ็ดหลัก
อาเจ็ดหลักใช่ไหมเออ
ก็ประมาณบาทสองบาท
อืม ทองด้วย
<laughs> แล้วว้ายไม่ขนาดนั้นปกติผมจะให้นาฬิกากับแว่นไปอะไรเล็กๆน้อยๆครับ
อาๆ
แต่ครั้งนี้ก็ไปเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ
อืม อืมๆ
พ่อกับแม่ก็น้ำตาแตก ผมคิดว่าแม่จะน้ำตาไหลก่อนนะเป็นว่าพ่อน้ำตาแตกก่อน
เออ อืม
แล้วผมก็น้ำตาแตกตามอะไรเงี้ย
<chuckles> เออ
ก็ก็เป็น moment ที่ดีสำหรับผม แล้วก็อยากเก็บไว้เป็นความทรงจำระหว่างครอบครัวของผมด้วย
อืม
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ